เป็นคำถามที่ถูกถามบ่อยมากๆเลยนะครับว่าเราจะซื้อประกันแบบไหนดีอย่างลูกค้าที่ถามมาใน Facebook นะครับว่าชายหญิงอายุ 27 ปีเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวนะครับอยากมีประกันสักเล่มเนี่ยอยากได้สุขภาพและโรคร้ายแรงจริงๆแล้วเนี่ยการเลือกประกันสักเล่มเนี่ยเราควรพิจารณาอย่างไรบ้างนะครับ ของปอต้องบอกอย่างนี้ครับกรุงไทยแอกซ่าเนี่ยมีหลักการพิจารณาเลือกแบบประกันที่เหมาะสมเราอยู่ 4 เรื่องด้วยกันนะครับ อันดับแรกเลยครับคุ้มครองชีวิตนะครับอันนี้จะเหมาะมากๆกับเพื่อนๆที่มีภาระมีหนี้สินนะครับในใครกำลังส่งลูกอยู่เนี่ยก็ถือว่ามีภาระนะครับใครมีหนี้บ้านหนี้รถนะครับเราก็คิดว่าเนี่ยเรามีหนี้บ้านหนี้รถมีภาระเท่าไหร่เราก็เลือกทุนประกันให้เหมาะสมนะครับอย่างป้อเนี่ยก็ซื้อทุนประกันเนี่ย กับแฟนแบ่งคนละครึ่งใช่ไหมครับให้เพียงพอกับภาระและหนี้สินนะครับต่อมานะครับประกันสุขภาพอันนี้จะเหมาะกับลูกค้าทุกคนเลยนะปอว่านะที่ไม่มีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลที่ดีพอนะครับประกันกลุ่มนี้จะให้ค่ารักษาในโรงพยาบาลไม่ได้ให้เงินเรานะครับแต่ว่าเราเจ็บป่วยได้ไข้เนี่ยเขาจ่ายเงินให้เราจ่ายเงินแทนเรานะครับลองนึกว่าถ้าเราเป็นมะเร็งในวัยฐานะสร้างตัวเนี่ยมันลำบากมากนะครับที่ต้องเอาเงินเก็บทั้งหมดเนี่ยเอาค่าเทอมของลูกเนี่ยมาจ่ายค่ารักษาสุขภาพเนี่ยเอาประกันดีๆสักเล่มปลอดภัยกว่าต่อมานะครับประกันในกลุ่มโรคร้ายแรงนะครับหรือทุพพลภาพเนี่ยประกันกลุ่มนี้ก็คล้ายๆกับประกันสุขภาพนะครับแต่กลุ่มนี้จะให้เงินก้อนเฮ้ยมันมีประกันสุขภาพอยู่แล้วอ่ะคุณปอเราจำเป็นไหมต้องบอกอย่างนี้ครับเวลาเราเป็นโรคร้ายแรงฮะลองนึกก็ได้อ่ะคนใกล้ตัวเพื่อนที่ทำงานเนี่ยถ้าเราเป็นโรคหัวใจที่ทำงานจะจ้างเราต่อไหมนะครับเราเพื่อนเราเป็นมะเร็งเราทำงานไม่ได้นะครับมันมีค่าอาหารเสริมนะฮะค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปโรงพยาบาลค่าคนดูแลต่างๆเนี่ยประกันเล่มนี้จะให้เงินก้อนมาดูแลเราวันที่เราป่วยหนักมากๆนะครับการทำกายภาพต่างๆก็มาจากเล่มนี้หมดนะครับ สุดท้ายนะครับอันที่4ประกันเพื่อการเกษียณนะครับกลุ่มนี้เนี่ยจะให้เงินก้อนหรือเงินใช้หลังจากที่เราเกษียณไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันออมทรัพย์หรือประกันบำนาญเรามีทางเลือกอื่นๆอย่างของการลงทุนต่างๆเนี่ยปอก็แนะนำเช่นกันนะครับอะไรก็ตามเนี่ยที่มันประหยัดภาษีได้ใส่ไปเลยครับประกันบำนาญก็หนึ่งในนั้นแต่ถ้าเรามีประกันบำนาญเต็มแล้วเราก็ไปดูกองทุน RMF นะครับหรือ Provident Fund เนี่ยหรือกบข.ของเพื่อนๆราชการเนี่ยใส่ให้เต็มเลยครับเพราะวันใดวันหนึ่งเราต้องแก่นะครับนี่คือหลักการเลือกประกัน4อย่างของกรุงไทยแอกซ่านะครับเพื่อนๆอยากได้แบบไหนทักทายมาพูดคุยกับปอได้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ